สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวม.เม้าท์คึกคักทุกคนนะคะ มด Cinnamongal ค่ะ มดเป็น beautyblogger นะคะ วนเวียนอยู่ในโลกไซเบอร์มานานมากๆเลย ก็จะทำเกี่ยวกับการ review แล้วก็สอนแต่งหน้านะคะ วันนี้เนี่ยมดจะนำเทคนิคเล็กน้อยที่อยากจะมาเผยแพร่ให้ดูกันเนาะ เป็นเทคนิคการแต่งหน้าสำหรับต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ ดูกันเลย เริ่มที่การแต่งตานะคะ ใช้สีเข้มนะคะ liner นะคะ เขียนลงไปที่ขอบตา ก่อนเลย จะเป็นโทนอะไรก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้มดจะเลือกโทนม่วงๆมดรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยโทนม่วงชมพูอ่ะจะมาแรง แล้วก็เป็นพวกโทนน้ำตาลนะคะ จากนั้นนะคะเบนสีให้ดูฟุ้งๆขึ้นมานะ เราก็ใช้ แปรงหรือฟองน้ำก็ได้ค่ะ เบนสีขอบตาให้ดูเบลอๆเลย ใช้สีอ่อนๆนะคะ หรือสีวิ้งๆก็ได้นะคะ ไล่สี ตรงช่วงเบ้าตาทั้งหมดเลย โดยการที่ลงทับไปเลยค่ะ เราจะลงทับ liner ที่เราลงไว้นะคะ มันก็จะทำให้เห็นเป็นเหมือนการ smoky เบาๆ ที่ตรงช่วงหางตานะ จากนั้นเลือกโทน สีอ่อนนะคะ เป็นโทนทอง สีทองทอง ประกายทอง หรือประกายมุกก็ได้นะคะ ลงทับลงไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็เน้นตรงช่วงใต้โหนกคิ้ว แล้วก็หัวตา จากนั้นเราจะใช้โทนอ่อนนะคะ เป็นโทนสีทองหรือสีมุกเช่นกันลง ใต้ตานะคะ จากนั้นเน้นใต้ตาด้วยสีเข้มนะคะ จากหางตาเข้ามาประมาณเศษ2/3ของเบ้าตาแล้วนะคะ ใช้โทนจะเป็นโทนดำหรือว่าโทนน้ำตาลก็ได้ เพิ่มลูกเล่นนิดหน่อยที่หางตานะคะ เราจะใช้โทนสีชมพู ลงใต้ตา ที่เมื่อกี้เราลงสีน้ำตาลไว้แล้วนะคะ ไล่เข้ามา ประมาณเศษ2/3เช่นกัน เขียนขอบตาล่างด้วยสีโทนชมพูมะเหมี่ยวนะคะ เราจะปัดแก้มโทนชมพูน่ารักน่ารักนะคะ การปัดแก้มคราวนี้เนี่ย ตอนนี้ที่ฮิตมากเลยคือการปัดแบบเกอิชา ปัดยังไงใช่ไหม ปัดตรงนี้เลย ปัดเน้นสูงตรงช่วงหางตานะคะ แล้วก็ปัดไล่เข้ามาตรงช่วงใต้ตาล่างนิดหนึ่ง แล้วก็วนขึ้นตรงช่วงขมับแบบนี้ เนี่ยค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเพิ่มไฮไลท์ให้กับหน้านะคะ เน้นตรงช่วงสันจมูก หัวคิ้วนิดนึงนะคะ ตรง โหนกแก้ม จะงอยปากแล้วก็ ปัดกลางปากลงมาเลยค่ะ ทำการ shading นะคะ เราจะเฉดตรงช่วงข้างจมูก จากนั้นเราจะ shading ตรงช่วงขอบหน้าค่ะ เพื่อจะได้โครงหน้าที่ดูชัดนะคะ ไปปาร์ตี้กับเพื่อนปีใหม่นี้เวลาถ่ายรูปมาหน้าจะได้เข้ารูปสุดๆเลย เราเพิ่มช่วงหางตาเล็กน้อยนะคะ ด้วยสี blush on โทนออกชมพูแดงนะคะ ให้เข้มขึ้น เฉพาะแค่ช่วงนี้นะคะ เขียน liner สีดำนะคะ ชิดขอบตา แบบเป็นเหมือน inner liner เลยนะคะ ดัดขนตา 3 step นะคะ เน้นที่โคน กลาง แล้วก็ปลาย โดยยก ที่ดัดขนตาขึ้นแบบนี้ จากนั้นนะคะ ปัดขนตาโดยที่เรานอนแปรงนะคะ แล้วก็ค่อยๆ เหมือนหวีขนตาขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็ค่อยตั้งแปรงนะคะ ลาก เก็บรายละเอียดให้ขนตาเนี่ย โคนเข้มแล้วก็ ปลายเนี่ยก็จะดูเบาๆออกมา เราจะติดแค่ตรงนี้พอ กลางแล้วมาเน้นตรงช่วงหางตานะคะ การติดขนตาแบบนี้ตอนนี้กำลังอินมากๆเลย มันจะช่วยให้ตาเราดูแบบ ยกขึ้นนะคะ เหมือนเป็นตาเฉียวๆ เหมือนตาหงส์ยืดขึ้นมาแล้วก็เน้นให้ช่วงหางตาดูยาวขึ้นนะ กดลงไปให้ชิดขอบตานะคะ แล้วก็ค่อยๆแตะแตะแตะ จับให้แนบกับขนตาจริงของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ howto ต้อนรับปีใหม่นี้ หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ยังไงลองเอาไปแต่งกันดูค่ะ เทคนิคเนี่ยเพียบเลย ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน ไปก่อน สวัสดีค่ะ